อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคุณเอกราชฮะ iPhone 5
โอ้โห ผมละปวดหัวกับการเช็คข่าวมันเพราะว่ามัน Amazing มาก
คุณอย่าไปอินกับมันมาก
iPhone 5 เปิดตัวแล้วครับโดยชมว่าเมื่อวานนี้ก็มีงาน แถลงข่าวเปิดตัวแล้วครับ ทิมคุก CEO มาเปิดงานนะครับ และโยนต่อให้ฟิลิปชิลเลอร์หัวหน้าฝ่ายการตลาดกับสกอตฟอสตอร์ครับผู้บริหารฝ่าย mobile software นะครับนี่ออกมาแนะนำว่าตัวเครื่องมีอะไรใหม่ ชัดๆก็คือตัวเครื่องบางกว่าเดิม 18%ครับท่านผู้ชมครับ หนาแค่ 7.8 มิลลิเมตรนะครับ
อืม
หนัก 112 กรัม คือมันเบาขึ้น 20%นะทั้งบางทั้งเบาขึ้นนะครับ
อืม บางลง
หน้าจอใหญ่ขึ้นเป็น 4 นิ้ว จุไอคอนได้
อืม
5 แถว ตอนนี้มัน 4 แถวนะครับ
อ่า
ของเดิมเนี่ยมัน 3 นิ้วครึ่ง
ฮะ
ค่ะ
รุ่นใหม่นี้หน้าจอเป็น 4 นิ้วนะครับ คือมันยาวขึ้นแต่ไม่กว้างขึ้นนะคือมันยาวมันสูงขึ้นฉะนั้นคนที่ชอบเล่น
สูงขึ้นอ่ะ สูงขึ้น
Angry Bird เนี่ยมันจะง้างได้ไกลกว่าเดิม มันจะเห็นได้ชัดกว่าเดิมนะครับ
ฮะ
เสียงดีขึ้นครับโดยชมมีไมโครโฟน 3 ตัวนะครับ หูฟังก็เป็นตัวใหม่เรียกว่า EarPods คือคุยโทรศัพท์กับฟังเพลงเสียงพลิ้้วกว่าเดิมนะครับเขาบอกว่างี้
อืม โอ ครับ
ยังมีหน้าจอเพิ่มเติมอีกหน่อยก็คือสีบอกความอิ่มของสีมันดีกว่าเดิมถึง 44% นะครับน้องไบรท์
อืม
สดขึ้น
สดกว่าเดิมนะ
น่า
อืม
รองรับ 4G LTE นะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงดาวน์โหลดภาพวิดีโอเร็วกว่าเดิม แต่นี่คือเรื่องของอเมริกาเขาของเรายังไม่มีนะ 4G เนี่ย
ค่ะ
นะ
เรา 3G ยังไม่ครบเลย
กล้องตัวหลังความละเอียดเท่า iPhone 4S คือ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ถ่ายรูปได้เร็วขึ้น
อ่
40% มี
อืม
า
Panorama Mode นะครับ ถ่ายวิดีโอ Full HD 1080p นะครับ
ครับ
กล้องทำงานดีขึ้นในที่ที่มีแสงน้อยนะครับ
อืม
ส่วนกล้องตัวหน้าอัปเกรดให้เป็น High Def เล่น FaceTime ได้ชัดแจ๋วครับโดยชมครับ
อ๋อ
ในส่วนของเทคนิคเนี่ยใช้ชิปตัวใหม่คือ A6 นะครับทำให้ CPU กับกราฟิกทำงานเร็วกว่าเดิม 2 เท่านะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการใหม่
อืม
iOS 6 นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์ใหม่กว่า 200 ฟีเจอร์
ครับ
ไอตัว Siri เนี่ยอัปเดตให้บอกเส้นทางจราจรได้
Siri
อืม
อัปเดต status ใน Facebook ได้
ครับ
นะ มี Map เป็นแอปพลิเคชันใหม่คือเขาไม่ใช่ Google Map แล้วนะครับ
เป็นแบบของเขาเอง
ไอตัว Map ของเขาเองมันจะมี voice navigation ใช้เสียงบอกเส้นทาง
อืม
อัปเดตเส้นทางจราจรแบบ real time นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่แหละฮะ
นี่แหละนะครับ
ชื่ออะไรตกลง New iPhone หรือว่า iPhone 5
มันเป็น iPhone 5 นะครับ
iPhone 5
ในอเมริกานี่เขารับจองวันศุกร์นี้นะครับ
เดี๋ยวผมรอ iPhone 5s
มีจุดหนึ่งที่คน
จะเพิ่มกล้อง
ผิดหวังนิด ๆ คือมันไม่มีไอฟีเจอร์ NFC หรือ Near Field Communications ที่ไอระบบนี้มันจะทำให้มือถือทำงานเหมือนบัตรเครดิตนะน้องไบร์ทคือมันรูด
ค่ะ
ซื้อของได้ในบางร้าน ซึ่ง iPhone 5 ไม่มีนะครับโดยชมครับ
อืม
แต่ก็แค่นี้สาวกก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะ
คลั่งแล้วฮะ คลั่งแล้ว
เริ่มขายในอเมริกาพร้อม 8 ประเทศวันศุกร์ 21 กันยา
อ้าว
ที่ขายพร้อมกันก็มีออสเตรเลียนะ แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน อังกฤษ ญี่ปุ่น ฮ่องกง และสิงคโปร์
ไม่มีไทย
เปิดพร้อมอเมริกาศุกร์ 21 กันยา
ของเรายังคงต้องรออีกพักนึงเนาะ
คุณเอกราชบินไปสิงคโปร์ฝากมาเครื่อง
ฮ่องกงก็ได้
รอเครื่องศูนย์ดีกว่าเพราะมีอะไรมันเข้าศูนย์ได้ดี
จริงนะจริง
นี่นะฮะ
กว่าเยอะนะครับ
จริง
ไม่ผมกะรอ iPhone 5s จะได้เพิ่มกล้องหลังขึ้นมาชอบบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ
แล้วก็สามารถไกล่เกลี่ยกันได้นะฮะระงับข้อพิพาทกันได้สำหรับฝ่ายโจทก์นะคือทนายอุดมเนี่ยนะฮะเดิมตั้งใจว่าจะฟ้องคุณการเนี่ยนะฮะเรียกว่าจะฟ้องแบบไม่ยอมความเลยยกเว้นแต่ว่าคุณการจะสำนึกผิดในการกระทำของตัวเองซึ่งคุณการเองเนี่ยก็เลยได้ออกมาขอโทษนะฮะแล้วก็ทางทนายเนี่ยเขาก็ไม่ติดใจอะไรแล้วสามารถกลับมาเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะไปถอนฟ้องในคดีแพ่งและอาญาให้นะฮะคือคุณการเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับได้โพสต์ข้อความลงไปโดยใน
อืม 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 อ๋อ
Facebook โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ต้องขอโทษทางทนายด้วยส่วนคุณเสกเนี่ยเป็นคนกลางรักทั้งสองคนทั้งภรรยาด้วยทั้งทนายด้วยนะฮะก็สบายใจไปบอกดีใจมากนะครับ
อ๋อ เสกรักทุกคน
เสกรักทุกคนนะฮะเอ๊ะแล้วรักตัวเองหรือเปล่า
มีเสียงไหม รักสิ
รัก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 
รักสิ
รักนะฮะโอเคฮะฟังเสียงครับฟังครับ
ฟังเสียง
ที่ผ่านมานะคะมันเกิดจากปัญหามรสุมของชีวิตครอบครัวของพี่อะนะคะ มันก็เลยเกิดการทำความผิดอะไรที่กระทบกระทั่งพี่อุดมเขาไปบ้างก็ต้องขอบคุณ พี่อุดมด้วยนะคะ แล้วก็ คงจะไม่มีเหตุการณ์นี้ละพี่อุดมขอโทษค่ะ
ผมเห็นแล้วว่าน้องเขาสำนึกจริงๆนะครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าจากอารมณ์ที่เขา โกรธเมื่อนะครับเขาพร้อมที่จะขอโทษแล้วก็พร้อมที่จะ อยู่กินนะครับฉันสามีภรรยากับเสกซึ่งเป็นน้องที่ผมรักมาก ก็ผมก็ยินดี
ผมเองดีใจนะครับที่ทั้งพี่ดมแล้วก็การเนี่ยกลับมาคืนดีกัน
นี่ฮะ
นี่ฮะ
เห็นไหมฮะกอดกันได้แล้วจบนะจบลงได้ดี
ครับ ครับคุณเสกก็ดูแข็งแรงมากขึ้นนะ
แข็งแรง
ใบหน้าอิ่มเอิบนะครับ
นี่ฮะ
ฮะ
อ้าวแล้วก็มาถึงเรื่องนี้หน่อยคุณต้อมรัชนีกร
ครับ โอ้โหตอนนี้ท้องแล้วฮะ
ฮะ
ท้องอีกแล้ว
อ๋อท้องอีกแล้ว
นะฮะ ท้องอีกแล้วท้องอีกแล้วนะฮะคือคุณต้อมเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยมีข่าวลือออกมาครับพิยุทธฮะบอกว่าคุณต้อมเนี่ยตั้งท้อง3
อืม
เดือนกับสามีใหม่เป็นดาราจากวงนะฮะเป็นรุ่นน้องอยู่ในวงการเนี่ยแล้วก็แอบไว้นะฮะ
อืม
ทางเราเนี่ยก็พยายามติดต่อเธอไปแล้วก็ตามไปสัมภาษณ์เธอนะทางเจ้าตัวก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเนี่ยท้องไม่ได้5 เดือนแล้วก็ไม่ได้ท้องกับรุ่นน้องที่อยู่ในวงการด้วย
โอ้โหไปลือกันได้ไง
ฮะคือเธอท้องกับนักธุรกิจคนหนึ่งนะฮะคือเธอคบมาแล้วเนี่ยประมาณ3 ปีแต่ไม่อยากบอกว่าเป็นใคร
อื
นะครับตอนนี้เธอท้องได้5
ม
เดือนแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เธอบอกว่าเป็นลูกคนที่2ห่างจากคนแรกใน10 ปีนะฮะ
อ๋อ
คนแรกในน้องวีวี
อืม
นะฮะเพราะเธอบอกตอนนี้อายุเธอเยอะแล้วนะฮะ41 แล้วแล้วก็เป็นซีสต์ที่มดลูกด้วยตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าเธอเนี่ยท้องจะมีลูกแต่ตอนนี้ทำยังไงได้ในเมื่อมีแล้ว
อืม
ก็ต้องบอกว่าดีใจลูกนะฮะ
ลูกไง ใช่
แถมยังได้ลูกชายด้วยตอนนี้รู้สึกว่าน้ำหนักของเธอจะขึ้นมา 7-8 กิโลแล้วด้วยนะฮะส่วนในเรื่องที่ว่ามีข่าวว่าท้องกับนักร้องรุ่นจากวงวงน้องหนุ่มจากวงวงเนี่ยนะฮะคือคุณเล็กเจษดาคนนี้เนี่ยนะฮะไม่จริงเธอบอกเธอเป็นเพื่อนสาวกัน
อืม
เอ้ยเป็นเพื่อนกันธรรมดา
อีตานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนสาวนี่ยุ่งเลยนะ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเฉยๆ
หนุ่ม
ผมพูดผิด
ฟังเสียงนิดนึง
เอาไปฟังเสียง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะนอกวงการค่ะ ของพี่ส่วนใหญ่คบคนนอกวงการตลอดโอ้ก็ปูนชนีแล้วนะจะไปเปิดอะไร <laughs> ก็ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เขาก็แก่แล้วนะ <laughs> ที่ไม่ได้ตั้งใจในที่นี้คือไม่คิดว่าตัวเองจะมีได้
นี่ไงฮะ แสดงความยินดีดีกว่า
แสดงความยินดีด้วยนะฮะ
อย่าไปเชื่อข่าวลือข่าวลือมันร้ายร้ายกาจเกินไป
ก็หวังว่าเธอจะพบกับความรักที่สมบูรณ์แบบสักทีนะเพราะที่ผ่านมาเธอแบบโอ้โหทุลักทุเลเรื่องความรักมากคุณต้อมนี้น่าสงสารมาก
ใช่ ใช่ฮะ
เคยถึงขั้นต้องหนีกลับจากอเมริกานะฮะหนีแฟนเก่ากลับมา
รู้เยอะได้อีกเนี่ย
ก็พอดีรู้จักกันนะรู้จักกัน
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ
ครับ
สนับสนุนโดยไวโคจากคริสตัลไวท์ซีรีส์ ครีมลองกานอย
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะยังมีต่อนะครับเมื่อวานนี้อุ้ยน้องก้องของผมนี่ป่วยอ่ะ
ครับ คุณก้องป่วยฮะป่วยนะฮะก็รู้สึกว่าจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับก่อนจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ด้วย
นี่เพิ่งผ่าออกไป
เพิ่งผ่าเหมือนกันนะฮะ
วันนี้เพิ่งผ่าออกไป
ของพี่เป็นเนื้องอกในถุงน้ำดี แต่
อ๋อ
ผ่าแป๊บเดียวไม่มีอะไร
นิ้วในถุงน้ำดี
อันนี้เขาเป็นนิ่วของพี่เป็นเนื้องอกเลยฮะ
นิ้ วพี่หน่อย
ไอ้ มันไม่เหมือนกันนิ่วแบบเนื้องอก
นะฮะ
มันเหมือนอันนึงมันจะลอยอีกอันนึงมันจมเลยเงี้ยผมจำไม่ได้
คือ
เพราะ
ประมาณนั้นแหละ
พี่ก้อง
ฉะนั้นผ่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหม
โอ้แป๊บเดียวเสร็จไม่มีอะไร
แป๊บเดียวนะพี่ก้องเนี่ยเขาเป็นนิ่วในถุงน้ำดีอักเสบอย่างหนักเลยนะฮะต้องนอนรักษาตัวล่าสุดเนี่ยรักษาไปประมาณ8วันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนะฮะในวันที่30กันยานี้เนี่ยเขาจะต้องไปผ่านะฮะเอานิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยออกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ก้องก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะแข็งแรงแล้วต้องยกเครื่องใหม่หน่อย นะฮะ
ยกเครื่องหน่อย
ยกเครื่องหน่อยฮะ
ตอนนี้หลวมเหรอ
นะ
<laughs>
อ้าวนี่แหละฮะแล้วอย่าลืมคอนเสิร์ตนูโวนะฮะ
ครับผม
เต๋าสมชายเจ้าของวลีฮิตอย่ามาเต๋า
โอ้โหอันนี้นี่เป็น
หนุ่มอย่ามาเต๋าอ่ะพี่
ที่ฮือฮา ใช่ฮะคือตอนนี้ไปไหนมาไหนนะคุณเต๋าเนี่ยเขาก็แบบว่ามีคนชอบมีวลีของเขาเนี่ยนะฮะอย่ามาเต๋าเป็นตัวแทนของเขาเรียกอะไรตัวแทนของสิ่งที่แบบซ่าๆหรือแบดบอยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบคุณเต๋าก็ไม่คิดอะไรมากหรอกแบบว่าพูดไปเขาก็ดีใจแต่อย่าให้ได้ยินนะมีตบ เปล่า เขาเรียกงั้น
อันนี้หนุ่มเติมใช่ไหม
อันนี้เติมเองนะฮะผมก็มีเหมือนกัน
อะไร
จริงๆนี่หนุ่มก็มีนะในอินเทอร์เน็ตเขาตั้งกันเขาบอกว่าของคุณเต๋าเนี่ยอย่ามาเต๋าดูเกเรแต่ผมเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะผมไม่ได้หลายใจแค่มีกรรชัยเป็นไอดอล
เออใช่อันนี้เคยได้ยิน
นี่ โห
ใช่ไหมเขาก็จะมีวลีอะไรกันอย่างนี้เดี๋ยวนี้แปลกๆ
น่ากลัว
ฮะ
นะฮะไม่น่ากลัว
ผู้ชายน่ากลัว
เม
ฮะ
ดูเอาไว้ ยังพยายามทำตัวเป็นไอดอลอยู่นะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเชิญมาใหม่วันนี้ขอบคุณนะฮะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ